แต่มันไม่มีคนขายเลยว่ะเว้ย ไอ้ปื๊ดขายวะวะไอ้ปื๊ดมีสี่ร้อยโลปะ
มันใช้ป่ะไอ้ปื๊ดอะ
เสียงรถมึงดังจริงเว้ย ไอ้ปื๊ดยังไม่รับ แต่กูพูดไปก่อนนี่มันตอบกูได้หมดเลยนะ งงไหมเนี่ยกูพูดไปก่อนเลยเนี่ยมันอัดเสียงไว้ไอ้ปื๊ดตอบได้หมดเลยนะ อ้าวเซิร์ฟเพื่อน ฮัลโหลที่มันไปตาม
เออว่าไงวะที่ไหนวะเนี่ย อ้าวมึงทำอะไรกันอยู่วะนี่เวทเหรอทำอะไรวะ
ผมเอง
งัดลาน
ทำอะไรวะน้องชายฮะ
งัดลาน
กันร้านเหรอขอละร้อยเลยไงมึงละร้อยเลยไง
กูเพิ่งกูเพิ่งมาละ
ไอ้ไทยแล้วไอ้จีอ่ะไอ้จีอ่ะ
ล่าสุดกูเห็นมันไปงานแต่งใครไม่รู้
โอ
ช่วง้นี้ไอ้ช่วงนี้อีเวนต์เยอะเออ
ยกูคิดถึงมันเหลือเกินว่ะ โอ้โห
มึงก็ต้องเข้าใจฟรีแลนซ์ไม่ค่อยเอาอะไรละ
มันไม่เอาแล้วมั้งน่ะ งานเงินไม่เอาแล้วกูว่า
เออมันหยุดไปเลยอะ
ไป ไป
ช่วงนี้
งานราชงานหลวงเรียเลยตัวนั้น
เออกูนึกว่าสอสอ ออกงานอะ
ไอ้ไทย
ฮะ
มึง list รายชื่อมาให้กูดิกูต้องเอาคนออกหนึ่งคนน่ะไอ้ตัด
ใครกลับมาใช่ไหม
ใครดูไม่ได้เรื่องวะมึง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 เสนอชื่อขึ้นบอร์ดบริหารดิมึงมึง
จากการที่กูคาดเดาตอนเนี้ย
มีใครไม่ได้เรื่องบ้าง เอาแววอะแววไม่ค่อยดีอะแบบเอาแววน้ำแบบน้ำไก่ไม่ดีเลยอะ
คือตอนเนี้ย ที่ว่าขาดขาดบ่อยๆอันนี้กูกูไม่ได้เบมหรือว่าอะไรนะไอจูโฮที่ว่ามันชอบลาบ่อย
ไก่ตีไม่แรงเลยอะ เออ โอ้โห ไอจูโฮไอแต่ตัวนี้หนักจริง ตัวนี้หนักจริงกูก็อยากกูว่ากูกูว่าจี้มันออกอยู่แต่กูว่า
ๆอ่าอันนี้กูกูไม่ได้เบมหรือว่าอะไรนะ
ไอ้เหี้ย
มันก็ไมไมจีนะ
บางบางบางไม่บางอย่างบางอย่างมันก็หาบางอย่างก็ต้องมีมันว่ะ
ก็ใช่อะสิ
มันหาดิมัน
ก็ได้ข่าวว่ามือปืนไร้วิญญาณจะกลับมาแล้วนี่
ไม่กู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 กลัวอย่างกูกลัวอย่างหนึ่งอะดิกูกลัวแบบว่าถ้าถ้าถ้า เจ เค มันเหลือแต่ตัวละครที่มันแบบสติดีกันหมดมันจะไม่มี character อะดิ
เฮียกูก็เป็นให้ยากด้วยสติไม่ค่อยดีอ่ะกู
จริงไหมล่ะอ่ะ อ่ะสภาพอ่ะมึงลองคิดสภาพดิมีแบบไอ้เหี้ยเบสวันสี่สิบคนนะอ่ะ แก๊งจะไปไกลต่อวะกูถามกูตรง
ปวดหัว นี่นี่นี่ตีตีมหัศจรรย์เขารถนั่งสี่อ่ะจูโฮเบสวันเก่งการอ่ะ มาแล้วจ้าอัศวินอ่ะ
เออ
เฮียรวมมันนีเจ็ดแสงอ่ะ
ไม่ เออไม่กูว่ามันต้องกูว่ามันต้องมีว่ะไอ้จริงนะไอ้จูหัวกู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 ว่ามันต้องมีมันอยู่ว่ะมันมันรั่วดีกูชอบเอากูตัวอื่นดิมึงเอาตัวอื่นที่ขึ้นบอร์ดบริหารใหม่ดิเอาตัวอื่นดิ
ขึ้นบอร์ดบริหาร
เออเอาตัวอื่นใหม่ดิกูต้องกูต้องเร็วๆนี้เลยว่ะกูเอาน้องน้องรักกูอยู่ข้างนอกนานเกินไปแล้ว
ไล่ยากว่ะตอนเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เช็คชื่อวันนี้เช็คชื่อดิมึงคอยดูเลย
ใช่หรอมัน มันมีไฟ
เออมันมีไฟกันหมดเลยเออ
ใช่หรอ วันนี้ลุงไม่มากูเพิ่งคุยกับเขาเมื่อกี้
เออ แต่กูบอกแล้วว่าวันนี้เช็คชื่อวันที่สามแต่คนเช็คชื่อกูยังไม่เห็นหัวเลย
อืม โอ้โหไอ้เวทจบยังไงที่นู่นอ่ะน้องชาย
จบแล้วพี่จบแล้ว
อ๋อแล้วคุณก็จะไปไม่กลับแล้วว่าลืมกูลืมพี่ลืมลืมฝูงไปแล้ว
ไม่ไม่ลืมเนี่ยโอ้โหดูดิผมก็มารันเลยเนี่ยหมดสิ้น
อ๋อ
ไปนู่นระดับสั่งการ
เดือนปุ๊บมารันเลยน่ะ
ไม่เคยไม่เออเราตีกันอกอักอกอักไม่เคยเห็นหน้าไอ้เวทนะไอ้ไทย
เว้ย อืม
เราพี่ก็คิดถึงเดือนตะวันน้องชายพี่เป็นไงบ้างวะน่ะพี่ก็
กูด่าจนเหนื่อยไอ้เวทมึงก็ไม่มา
เออ
กูด่ามันจนเหนื่อยอ่ะ
เออ ไอ้หมาไอ้พี่มันไปไหนวะเนี่ยกูโดนอกอักอกอักเนี่ย
กูโดนลูปตั้งแต่เที่ยงอ่ะ
เออ
วันแรกอ่ะ
เศร้าใจวะ
หลังๆมากู
ไม่แต่
จะไปแล้วจะไปอีกไหมเนี่ยจะไปอีกไหมเนี่ย
ด่ามันจนเหนื่อย
ไม่ไม่แล้วไม่แต่แต่พอกลับมาก็วันเดียวก็จบเลยนะ วันเดียวก็จบเลยนะ
อ้าว เออก็ของจริงไง
ก็มันบอกเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่
โหดจัดเลย
ไอ้เหี้ย
ไม่ไปแล้วใช่ไหมไม่ไปแล้วนะ
ไม่ไปแล้ว
โอเค
แต่ของเยอะนะเวท
โหมี
กูรู้มึงก็อยากไปแหละอยากไปใช้ของอ่ะ
ไม่ใช้มันจะหมดแล้วของอ่ะเนี่ย
มันมันจะมันต้องมีอยู่แล้วเนี่ยมีมีอ้อนน้องรักก็ต้องมีเวทน้องรักเลยใช่ไหม
เรารออะไรอ่ะตอนแรกมันจะไปอ่ะมันจะไปมันก็ใจมันอ่อนๆอยู่ตอนมันบอกลุงว่ามันจะไปอ่ะมันแบบแลไม่ค่อยอยากจะไปอ่ะแลฝืนๆนะไอออนอ่ะ
เออ
เป็นไงล่ะสุดท้ายก็กลับมาเหมือนเดิม
เออ
ตรงซานปะ
จริงมันอยู่ไม่ได้มันอยู่ไม่ได้จริงถ้ามันไม่อยู่คู่ผมคู่ผมไอออนอ่ะ
เออเออจริง เออ
แล้วหญิงวาโลอ่ะ
โด จริง ไม่เรื่องของเรื่องไอ้เหี้ย
มันมายังมันมายัง
ผู้หญิงเขาห่วงไอ้สัตว์ตรงนั้นผู้หญิงเยอะ เจ เค ไม่มีผู้หญิงสักคนในไทย
อ๋อเออเออตรงนั้นมีแต่คนเข้าหา
ไอ้เหี้ย เออ
อ่ะ
ตรงนั้นผู้หญิงบึ้มบ้ามไอ้เหี้ยมันก็เลยไปไม่ได้ไงมันก็เลยกระซิกกระซีกลับมาธนาคารเพราะว่าผู้ชายล้วนป่วย
เออ แต่ที่ไหน
คน
กูพูดตรงๆ
ได้แม่งแสบพอกันเว้ยกูบอกไว้ให้
คนดูไปดูตอนมัน ตอนมันจะออกดิ
อะไร
ไอไอเฮียออนอ่ะทรงมัน
ไม่กูต้องเอาชื่อขึ้นบอร์ดบริหารเนี่ยไอ้เหี้ยมันน้องกูอยู่ด้านนอกนานเกินไปแล้วกูเห็นมันมาเตะเตะที่อะไรการลงตลาด
ฟัง ฟังกู สล็อตตอนนี้ที่คนจะเข้าไอออนก็จะมา
เออ
ไอออนรอเสียบน้องมึงรอเสียบ
<laughs> คนดูลองกลับ
ไอ้อังนังอะนะ
ย้อนกลับไปดูอ่ะ
ไอ้อังนังไม่ต้องรีบไปตัดเพราะว่ากูจะเอามันมาแข่งเฉยๆ
ไม่แล้วแล้วใครนะที่มึงจะเอาเข้าเนี่ยไอออนใช่ไหมนี่เดี๋ยวกูโทรหามันนี้มันอยู่
ไอออนใหญ่ใช่ใหญ่ออนเข้าก่อน
กูขอเช็คไฟมันหน่อยว่ามันอยู่ไหมเนี่ย
โอ้ยไอตัวนี้มันมันมาตามตามเรียกทูบไปดิ ว่าพี่ตีกูว่าดีใจเนื้อเต้นเลยมั้งไอ้เหี้ยกูว่า
<laughs> ทรงมันอย่างฮา เหมือนมันแบบไม่ค่อยอยากไปอ่ะ
แกมารับว่าพี่
อ๋อไอ้นี่มันจะเข้ามาอีกคนนึงไอของลุงอ่ะไอมูมินอ่ะ
เหมือน
ไอ้หมูมิน
อ๋อกูก็จะเอามันเข้าตั้งเออกูจะเอามันเข้าเองนี่หว่า
เท่ากับตอนต้องว่างสองไอ้จิ๋วก็จะกลับมานี่กู
เหมือนมันขี้เกียจเล่นอ่ะ
ไอ้ว่าไอ้มูมินนี่สรุปมันยังไงเนี่ยไอเวสมันมีใจใช่ไหมเนี่ย
บอกไว้ให้
ไม่รู้มันไอ้นี่ไอ้แฟงผมไม่รู้เลยใช่
ฮะ อ้าวเหรอ ไอ้โอ้ตัวนั้นก็ไปบ้าไปบอด้วย
ไอ้แฟรงค์วันนี้ยังไม่มาเลยตัวนำพา
แต่อะไรอะไรหลานกูเอามาชัวร์อังนังอ่ะมันจะมา กูอ้าว แต่แต่ติดของใครก่อนนะติดไอออนหนึ่งคน
ใช้ไอออนก่อนสล็อตแรก
โอ้โหแต่มันตลอดมันแน่นเกินว่ะ มันแน่นแบบแน่นแปะเลยอ่ะ
แล้วที่อยู่มามีไฟหมดเลย
แต่ต้องเอาไอออนกลับมาก่อนนะดิ
ใช่
ไอหัวหน้าตระกูลแรปเพิร์ดอะ
นี่ไงเขาอยู่กันเนี่ยเขาอยู่
เฮ้ยแล้ววันนี้ไอ้นี่ใช่ไหมเรียกเช็คชื่อไหมว่าหยุดหยุดกันพอแล้วใช่ป่ะ
เออ หยุดกันพอแล้ววันที่สามแล้วเพื่อนเดี๋ยวปีใหม่แล้วก็หยุดยาวอีก
เออ โอเคเช็คชื่อกี่โมงเนี่ย ร้านกี่โมงวะร้านกี่โมงวะกูชวนคุยเพลินเลย
กูก็ เริ่มครึ่งชั่วโมง
ไม่ร้านละ
ยี่สิบนาที
ร้านยี่สิบนาทีเหรอ
กูจะไล่ให้ว่าตะบ๊อบมีไฟเก่งการมีไฟเบสมีไฟ
อืม
มาตินมีไฟแล้วก็ชุดที่เข้ามาใหม่นั่นก็มีไฟ
หยุดเอแซเออจุดเอแซมันไม่ตกหล่นเลยเออ
มาตลอดเออ มาตลอด
จะเราสรุปเลยก่อนนี่ยังไงวะไอ้ก่อนมันบอกมันติด oc ไม่เหรอ
อ่าเดี๋ยวต้องเช็คก่อนอันนี้อ่าใช่ก่อนติด oc หรือว่าอะไรอ่ะมันพักไปก่อนได้
แต่ไอไอตอนนั้นไอเดลต้ามันบอกกูว่าเดี๋ยวให้ก่อนมันมาคุยเองมั้ง แต่ต้องรอมันมามันอาจจะเคลียร์ได้แล้วหรือเปล่าอะไร
พี่น้ำนี่หน่อยครับ
วี ดี ดับเบิลยู ทีเอฟสิบห้า
เอางี้เอางี้เอางี้จับไม้สั้นไม้ยาวจบไอ้ไทย
โอ้ครับสิบห้าเดือน
กูออกเองอะ
ไอ้มันเปิดไอ้มัน ไอ้มันเปิดไอ้มันเปิดกล้องกันทุกคนอะใน Discord อะแชร์จอไอ้เหี้ยแล้วก็
กูสั้นสุดกูสั้นสุด
จับไม้สั้นไม้ยาวกันจบ
กูกูสั้นสุดเพื่อนแต่กูขยันแค่นั้นอะ
ชิบหาย ไอ้แล้วไอ้นี่ด้วยไอ้ก๊อตด้วยสัตว์พาก๊อตอะ โอ้โห
เออว่ะ ในรายนั้นเขาว่าไม่ต้องรีบเขาว่าไม่ต้องรีบรายนั้น
แน่นเอียดเลยว่ะ โอ้โห แม่งขี่คอกันตายแล้วว่ะตอนเนี้ย เจ เค อ่ะ โอ้โห โอ้โหแต่ไอเวทมันปะไป on tour เอสดีมาน้องมันปะ
มัน มันอยู่
ได้เรื่องเลยอะน้องชาย
ได้เรื่องอยู่
บัฟแบบปล่อยผีแล้วปะ
ผมไม่ได้บัฟเลย
เอาเหรอตีอย่างเดียวเหรอมันสนุกไหมว่าการตีกันแล้วอุ้มอุ้มกระโดดหยิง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 อะ
ไม่อะผมว่าไม่ไม่ค่อยหนุกอะ
ใช่ไหมพี่ดูมันดูแบบว่า ยังยุ่งยากเกินไหว
ใช่
<laughs> มันไม่อันนี้กูกูพูดได้เพราะว่ากูไม่ได้ตั้งใจดูไปนั่งดูไฮไลท์อะไฮไลท์มึงนี่แหละแบบแบบมัน
ให้นอนตายดีกว่าใช่ไหม
YouTube อะเอ้ยฮะกูเห็นมันแบบว่าอุ้มเสร็จปุ๊บแล้วก็โยนไปโยนในพุ่มบ้างโยนในไม้บ้างไอ้คนที่ไปโยนโคตรแบบโคตรเปื่อย แบบวิวก็ไม่เห็นอะไรก็ไม่เห็นใช่ไหม
ใช่ใช่
มันแบบขับรถออกมาโยนอะโหยี่โคตรโหด แบบมันเอาขับรถไปทิ้งไอ้ไทยแล้วพอขับรถกลับมาแล้วคนที่โดนทิ้งก็เหมือนแบบดูต้นไม้ดูเหี้ย
อืม เคว้งอ่ะ ปล่อยกูเคว้งไอ้เหี้ย
ไฟก็ไม่ได้เห็นนะเออ
ตายก็ตายปล่อยกูเคว้งอีก
เหงาว่าเหมือนโดนไปยิงโยนทิ้งน้ำอ่ะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
แล้วทำไมเขา
เก้าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช้มาโครหมดเลยนะผมก็ใช้มาโครอุ้มอ่ะ
คนมาเติม
เออเออลุงก็ใช้เห็นแล้วพี่ลุงก็ใช้พี่ก็ดูอยู่
แล้วตีตายเสร็จได้เข้ามืออ่ะ
เออยังไงมึงมี
เออ
ไอ้เหี้ยประเทศเรากด
มันรีบฉก
เอฟ เก้า แทบพังเลย
มันมันจะเด้งคุกไง
เออล้มยังไม่ถึงพื้นเลย
มันจะเด้งคุกก็เลยต้องรีบโฉบไว้ถึงอุ้มได้อ่ะ
เออ อ่ะแล้ว อ่ะแล้วถ้าเราทำที่เมืองนี้ได้โอ้ไม่ได้เลยเพราะเราต้องห่อเปนี่
ไม่ได้ทำไม่ได้
ได้เราต้องห่อ
ว่า เออไหวเฮีย เอ้ยกูเออกูเห็นแล้วไอ้เหี้ยลุงเขาต่อยไอ้เหี้ยต่อยแป๊บเดียวแม่งยังแบบตัวยังไม่แตะพื้นอ่ะแม่งแบบได้เข้ามือเขาเลยอย่างไวอ่ะ
อืม
อืมลูกบาสอะบึ๋งดึงเอาดึงอะดึงเสร็จเอาไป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 
เออ โอ้โหอะไรเนี่ย
ดูดิลั่นอย่างไวดูดิ
เออเออไวจริงไว
<laughs> ดูดิ
อันนี้มีตั้งไว้
ตั้งไว้อยู่
เอฟเก้าทำงาน
ของเขาดีจริงนี่หว่าเนี่ยของเขาดีจริง
อ๋อ
ใช่ใช่
พูดถึงว่าทำไมล้มแล้วแบบไม่โฉบเพื่อนเลย
เออ เอออย่างไวเลย เว้ยมันอย่างเซียนกันนะแต่ละคน
เขาไม่ได้ห้าม macro ใช่ไหมถ้าเป็นอย่างเงี้ย
มือปีศาจ
ไม่ ไม่ได้ห้าม
มันก็ macro อย่างอื่นด้วยดิ
มันบอก ใช้มาโครเลยพี่เอาว่าอย่างงี้
โอเคไปพูดอย่างนี้เลยครับ มือไอ้อ้วนอะ
นะอ้าวอ้าว
พ่อมึงพ่อมึงอยู่ไหนเนี่ยพ่อมึงอะ
เออพ่อมึงมาแล้วนะ
มา
พ่อ
มึงพ่อ
นี่เห็น
มายัง
มึงรับบอลด่วนนะ
แล้วเจอเจออยู่ที่เลเวลล่างตอนนี้กำลังจะมานี่เพราะว่า
โอเค
ทุกคนอยู่นี่
มึงมีแม่ใหม่แล้วรู้ยัง
พ่อ
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
มึงมีแม่ใหม่แล้วรู้ยัง ไปถามป๊าป๊าดิไปถามพ่อมึงอ่ะบอกว่า
ไม่ อ่ะ
มีกาแฟไหมไอหมูตุ๊บมีกาแฟไหม
โดนด่า ไม่มีเลยยังไม่ซื้อ
อืม อุ้ยแต่ตอนนี้แม่งกักสล็อตกัน ไทยมันรู้แก้วจัดอะไอพวกที่แบบไม่ค่อยมาแม่งก็กลายเป็นมา
โหเฉยอ่ะ
นะ เออโอ้เฉย
น้ำน้ำท่วมอ่ะ
แต่ตัวนี้เส้นคงเส้นคงวาจริงนะจูโฮเนี่ยคงเส้นคงวาสัสๆเลยนะตอนเนี้ย
เออ
บ้าบอจัดนะตอนเนี้ย ไอ้แต่กูขาดมันไปไม่ได้ดิปัญหาดิบางทีไอ้จูโฮอะ
แต่ตอนตีขาดมันไปก่อนก็ได้ ยังมึนยังผายปวดหัวจี๊ดอะ
เฮ้ย มันโฉบเฉี่ยวดิกูชอบมันโฉบเฉี่ยวแล้วเด็ดขาดดิกูชอบ
damage มึงเข้าใจป่ะ damage ที่ขาดหายจูโฮเติมให้อะ
เออ
ไม่ได้เติมให้มันนะเติมให้เรา
ไอ้เหี้ยกูบอกเลยมาเชแดงแม่กว่าจะได้ตีแต่ละทีแม่งวิ่งวนแบบนี้แม่ง วนอย่างเงี้ยวิ่งวนเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
วนเสร็จตีลมก่อนทีนึง
เออ วนอยู่นั่น เลย
เรือสายเข้าเลยแบบ ฮัลโหล
เฮ้ยแต่ไม่เหงาอะนายอ้อนกลับมานะไฮเบสนะ
มันเข้าหรือเปล่าเมืองอะทรงมันแบบ
มันเข้ามันเข้า
ตอน ตอนตอนมันจะออกเหมือนมันไม่อยากออกเหมือนมันอยากพักไปเล่นเกมอื่นเฉยๆอะตอนมันจะออกอะ เห็นไหมมันไม่ได้มันไม่ได้ออกพร้อมพวกเพื่อนๆนะมันมันแบบลังเลอยู่อะตอนมันจะออกอะพี่ต้องลองไปดูอะ
กูรู้ไหมกูรู้แล้ว
มันเหมือนมันคิดที่อะไรอยู่อะ
ไม่กูรู้แล้วสองสามวันมันเข้ามาเข้ามามันเข้ามาหาพี่วันที่เราคุยกันว่ามันมันไปแล้วอะแล้วแล้วอีกสองสามวันมันอยู่ๆมันเข้าทีเอสมาเฉยเลยแล้วมันก็แบบมาหน้าบ้าเฮียอะไร
เออ
แล้วมันก็บอกว่า ผมอยากอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็กลับมาเฉยไอ้เหี้ยมันรั่วจัดอะไอออนอะ
รออะไรอะ
แล้วก็แล้วก็คุยกับกูเสร็จใช่คุยกับกูแป๊บนึงอ่ะพี่เดี๋ยวผมมาแป๊บนึงโดนเรียกตัวกูก็นึกว่าโดนเรียกตัวเฮียอะไรไปแบก ไปแบกเขาเล่น ไปแบกเขาเล่นเกมยิงปืนไอ้เหี้ยโอ้พี่เดี๋ยวผมมาแป๊บนึง อะไรไอ้อ้วนหัวเราะอะไรฮะเรื่องผู้ใหญ่อือ
โอ้ย
เด็กเกี่ยวอะไรมึงเวย